สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆมายิงปลาอีกแล้วครับ เจอปลาแรดสองตัวตัวใหญ่นะครับ สามตัวนะครับเพื่อนๆ โอ้โหตัวใหญ่นั้นเลย อยู่แล้วนะครับโดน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  โดนโดน หลักแล้วหลักแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหหลายตัวเลยนะครับนู่นด้วย หนึ่งตัวตอนเช้านะครับ เออ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ กิโลกว่าได้ครับตัวนี้ อ๋อ เรียบร้อยต้องเอ็นทีเอ็น รออยู่หลายตัวเลยนะครับเพื่อนๆ แถวนี้ก็จัดไปเลยนะครับ มีไหม หลายตัวเลยนะเมื่อกี้ เจอแล้วเจอแล้ว นี่นะครับนี่นะครับ โดนครับโดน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  โดนอีกแล้วตัวที่สองนะครับปลาแรดปลาแรด โอ้โห แรงดีนะครับตัวนี้ เข้าใจฟังนะครับ แรดนะครับแรดโอ้โหตรงนู้นกวงด้วยนะครับ โอ้เข้าดีแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ ยกเลย แรดสองตัวแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหตัวนี้บิ๊กนะครับบิ๊ก อือหือ บันเทิงเลยครับ สองแต้มแล้วนะครับเพื่อนๆ ข้างล่างก็มีนะครับแต่อยู่ไกล กลับมาไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวนะ ครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใจเย็นนะครับใจเย็น เอาเลยนะครับ ช้า น่าจะโดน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  แล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว ไม่ค่อยวิ่งเลยเนาะตอนนี้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเข้าต่อแล้ว โอ้โหโอ้โหหนักหนัก อือหืออือหือ หนักครับหนักหนักอือหือ อือหือดึงหนักเลยนะ เออ โอ้โหเข้าหน่อย เขาสวยเขาสวย เฮ้ย โอ้นี่ก็ใช้ได้นะ อือหือ อือหือ หนูอย่างใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ประมาณ ประมาณ ยิง สามตัวเลย <laughs> สาม สามตัว สาม โอ้โห คุ้มค่ามากนะครับวันนี้โอ้โห เดี๋ยวกระสอบแล้ว <laughs> นึกว่าไม่โดนเนาะถือว่า โอ้โห ดูเกล็ดนะครับเพื่อนๆนี่นะ ทะลุเกล็ด หวานเจี๊ยบเลยนะครับวันนี้ แรดล้วนๆนะครับไม่มีนิลปนเลย เช้านี้แป๊บเดียวนะครับสามแต้มนะ โอ้โหติด เกล็ดหนานะ <coughs> หวานเจี๊ยบเลย เช้าเช้าปลามันล่องดีนะครับเพื่อนๆอ่า โอ้โหสนุกมากนะครับเช้านี้ น่าจะไม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ ใจเย็นๆนะครับเผื่อมาอีก มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์มีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์มาอีก ตัวไหนดี ไอ้ยักษ์ ข้ามนะครับ โอ้โห อะไรอีกแล้ว เอา ใส่ก็แล้วนะครับ ใส่เขาซะแล้ว ใส่เขาซะแล้ว โอ้ ปลาไม่โดน โดนใส่ใครไม่รู้นะครับมาวางไว้ โอ้โห เซ็งเลย ตัวใหญ่นะ <laughs> ตัวนี้ เออ เดี๋ยวก็โยนกลับไปให้เขานะฮะ อืม ใจร้อนอีกแล้วนะครับเล็งสูงข้ามไปนะฮะ โอเคนะครับ รอบนี้น่าจะปลาหนีแล้วนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆอ่า หลังกลับจากยิงปลาแล้วก็จะนำปลามาชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ อ่าวันนี้สามแต้มมันๆนะครับ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับ ตัวนี้หนึ่งสี่สี่ศูนย์นะครับกิโลเกือบครึ่งนะฮะอ่า ตัวแรกนะครับ มาดูตัวที่สอง อันนี้กิโลเก้าขีดนะครับเกือบสองกิโล นะครับอ่าหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ อ่ะมาตัวที่สาม นี่ยังเป็นอยู่ หนึ่งกิโลหนึ่งขีดเก้าศูนย์นะครับ คืออ่าตีว่า หนึ่งกิโลสองขีด นะครับ ก็ สามแต้มสวยๆครับ ก็สีทองนะครับ อ่า ก็นี้หมดเวลาเวลาหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปทำงานอีกนะฮะอ่าเช้าเช้าก็หมานๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปนะครับเอามาเพื่อนๆได้รับชมกันต่อนะครับโอเคนะครับยอดคนล่าเกล็ดสวัสดีครับ